ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัด มหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอครับ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวความจริงที่เกิดขึ้นในสังคม เพื่อช่วยย้ำเตือนสติ สร้างภูมิคุ้มกัน และให้แง่คิดดีๆแก่คุณผู้ชมครับ ค่ำคืนนี้จะมีเรื่องราวความจริงอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
อุกอาจรายวัน
การปล้นของบ้านเราเนี่ยปีนึงคงประมาณสักสิบกว่าครั้ง
โจรปล้นทอง
ทันทีที่เขาเปิดเบาะเป็นการเติมออกซิเจนส่วนหนึ่งแหละ
สามเหลี่ยมไฟ
ไหม้เร็วขึ้น ยิ่งเป็นนะฮะดีเซลเป็นไงฮะนี่ครับแยกชั้นเลย
จุดติดอันตราย
เทใส่กระทะเลย
ถ้าอย่างในคลิปเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก
เผาไหม้ทั้งคัน อุบัติเหตุเด็กจมน้ำ อุทาหรณ์พ่อแม่ เรื่องจริงไม่น่าจริง แฟนสยามอินจันทร์
ถ้าดูสถิติปีปีหนึ่งนะว่าในการปล้นทองบ้านเราเนี่ยคิดว่าประมาณเดือนหนึ่งปีหนึ่งคงประมาณสักสิบกว่าครั้ง ถ้าชิงทรัพย์นี่ผมว่ามันมากกว่านี้ เพราะชิงทรัพย์บางทีชิงไปสักเส้นละบาทสองบาทมันก็มีแค่คดีความในท้องที่ในโรงพักกันเองจะไม่ออกมาที่อื่น จะไม่ออกข่าวตามหนังสือพิมพ์เพราะว่าหนึ่งการวิ่งแค่บาทสองบาทก็อาจจะไม่มีการลงข่าวมากมายเท่าไหร่นะฮะ
ข่าวการปล้นฉกชิงวิ่งราวทองในบ้านเราช่วงครึ่งปีที่ผ่านมากลายเป็นข่าวรายวันที่มีให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ แต่จะสังเกตว่าคดีชิงทองส่วนใหญ่สุดท้ายตำรวจมักตามไปรวบตัวได้อย่างรวดเร็ว และแม้จะมีบทเรียนว่าปล้นทองแล้วมักไปไม่รอดแต่ทำไมร้านทองถึงยังเป็นที่หมายปองต่อการโจรกรรมอยู่เสมอมาก็ลองฟังการวิเคราะห์กันดูนะครับ
ที่เกิดมาทั้งหมดที่รวบรวมมานะว่าสาเหตุจริงๆหลักจริงๆคือติดการพนัน ติดจากเกิดที่ว่าหนี้นอกระบบกับพวกนายทุนทั้งหลายที่ว่าตัวเองก่อขึ้นมา อาจจะก่อหนึ่งจากสภาพครัวเรือนหรือครอบครัวที่นั่นขึ้นมาหรือก่อมากถึงต้องมีการกระทำอันนี้เพราะว่าโดนพวกนักทุนรายใหญ่ที่เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่เนี่ย ทวงถามจะเอาชีวิตตลอดเวลาก็จำเป็นต้องเสี่ยงชีวิตกับตัวเองมาอาชีพทำอันนี้แทน
ล่าสุดก็เกิดเหตุที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีครับซึ่งเหตุก็เกิดในช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานี้ ขณะที่พนักงานในร้านยืนอยู่ จู่ๆก็มีชายสวมเสื้อคลุมนุ่งกางเกงยีนปิดหน้าปิดตาด้วยหมวกแก๊ปและหน้ากากอนามัย เดินตรงเข้ามาที่ร้านก่อนจะนำอาวุธมีดที่มีความยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตรออกมาข่มขู่ จากนั้นก็ทำการคว้าสร้อยคอทองคำในตู้โชว์ไปเป็นจำนวนหกเส้นด้วยกันที่มีน้ำหนักเส้นละสิบบาทรวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านหกแสนบาทแล้วก็หลบหนีไป
เหตุผลก็คือหนึ่ง พอที่ว่าบิ๊กซีเปิดหรือโลตัสเปิดแต่ที่เนี่ยร้านทองเนี่ย จะไปดูทำเลสิ่งแรกที่เขาจะดูคือ ทางเข้าออกที่อยู่คนเข้าคนออกใกล้ที่สุด จะไม่อยู่ส่วนอื่นเพราะก็ถือว่าถ้าคนเดินเข้าปั๊บก็เห็นแล้วร้านทองก็จะซื้อร้านทองร้านนี้ก่อน คือเป็นที่เดียวกันกับจุดเดียวกันที่คนร้ายจะปล้น จะไม่มีใครคิดว่าจะปล้นปล้นชั้นสูงสูงหรือชั้นสองหรือชั้นสามเจ้าชั้นล่างหรือชั้นที่ว่าเข้าออกได้ง่ายที่สุด
ไม่ใช่แค่ร้านทองในห้างสรรพสินค้าเท่านั้นที่ตกเป็นเหยื่อของคนร้ายนะครับร้านทองริมฟุตบาทก็โดนเหมือนกันอย่างเช่นที่ร้านนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายซึ่งคนร้ายที่ก่อเหตุมีด้วยกันสองคน สวมเสื้อแขนยาวนุ่งกางเกงยีนปกปิดใบหน้าด้วยหมวกกันน็อกและก็หมวกสีน้ำเงิน ขับรถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้านใช้อาวุธปืนบุกเข้ามาก่อเหตุพร้อมกับยิงปืนเพื่อข่มขู่ก่อนกวาดทองรูปพรรณไปรวมน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่บาทคิดเป็นเงินก็ราวสามล้านบาทครับ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ทันทีพบปลอกกระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตรตกอยู่หน้าร้านและในร้านด้วยรวมสองปลอกจึงทำการเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อติดตามตัวคนร้ายต่อไป
ร้านข้างถนนก็คือหนึ่งเขาจนตอกแล้วฮะว่าจำเป็นแล้วเพราะแถวนี้ร้านนี้เปลี่ยวไม่ค่อยมีคนอยู่ในร้านหรือว่าในร้านมีแค่สองคนแค่นั้นเองปั๊บมันก็ง่ายกับการปล้นจี้ปล้นหรือละแวกแถวนี้ปั๊บมันไม่มีคนข้างเคียง อย่างบางทีตามต่างจังหวัดนี่จะไม่จะมีแบบที่ว่าไอ้ ทางฟุตบาทมีร้านค้าขายของเขาจะไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ จะเป็นร้านที่โล่งๆเงียบๆนั่นมากกว่า
นอกจากจะเกิดเหตุกับร้านทองแล้วผู้ที่สวมใส่ทองก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดเหตุได้เช่นกันนะครับ อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น ในขณะที่หญิงสาวรายนี้กำลังขับขี่รถจักรยานยนต์มายังบ้านพักของเธอ จู่ๆก็มีชายสวมใส่ชุดพนักงานส่งอาหาร เดลิเวอรี่ ขับรถตามเธอมาจากนั้นชายดังกล่าวก็ขับรถวนไปวนมาเพื่อหาช่วงเวลาที่หญิงสาวรายนี้ออกมาหน้าบ้านเพียงลำพัง แล้วก็ทำทีสอบถามเธอว่าออเดอร์นี้เป็นของเธอสั่งหรือเปล่า ในระหว่างที่เหยื่อเผลอหันหลังให้ชายดังกล่าวก็กระชากสร้อยคอทองคำทันทีครับ
นี่แหละเดินตามนี่ครับตอนนี้เลยนี่ ดึงละ แกมีแต่คนอยู่ในบ้านมีแต่คนแก่
ผ่านไปไม่กี่วันก็เกิดเหตุอีกครั้งกับผู้ที่สวมใส่ทองแต่ครั้งนี้มีการสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ โดยคนร้ายทำทีว่าเป็นลูกค้าเข้ามาจอดรถหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทำการสั่งตามปกติ ก่อนจะฉวยโอกาสขณะที่คุณวันเพ็ญกว่างตะเจ้าของร้านเผลอ คนร้ายกระชากสร้อยคอทองคำที่เธอสวมใส่ทันที มีหนำซ้ำคนร้ายยังใช้มีดปลายแหลมแทงกว่าสิบแผลด้วยจนคุณวันเพ็ญล้มลงแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ก็เสียใจครับเสียใจมาก เหตุการณ์แบบนี้ ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับตัวผมและ ทุกๆคนครับไม่ไม่ควรเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ก็อยากให้หน่วยงานต่างๆหรือตำรวจ สืบคดี ให้ถึงที่สุดครับ เพราะว่าคดีนี้มัน มันยังไงครับมันโหดเหี้ยมมากครับ ผมอยากให้ตำรวจ ดำเนินการให้เร็วที่สุดครับ เพื่อได้เป็นเยี่ยงอย่าง ทำร้าย คุณแม่ของผมครับ
ไม่มีใครคาดคิดครับว่าสร้อยคอทองคำที่มีน้ำหนักเพียงสามสลึง จะกลายเป็นสิ่งเชื้อเชิญให้โจรใจเหี้ยมเข้ามาก่อเหตุได้แล้วก็พรากเอาชีวิตของคุณวันเพ็ญไปจากครอบครัว หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่อายสืบเบาะแสหาตัวคนร้ายทันที จนทราบภายหลังว่าเขาคือนายชิงยิงแซ่จางที่อดีตเคยก่อเหตุชิงทองเข้าออกคุกมาแล้วหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน แล้วก็มาก่อเหตุอีกในครั้งนี้ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพว่าตนมีปัญหาเรื่องเงินประจวบเหมาะกับเห็นผู้ตายใส่ทองจึงคิดจะกระชากแต่เขาอ้างว่าผู้ตายต่อสู้เขาจึงตัดสินใจแทงเธอแล้วก็หลบหนีไป หลายๆเหตุการณ์ที่จับกุมคนร้ายได้เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามสอบถามถึงสาเหตุของการปล้นฉกชิงวิ่งราวก็มักจะได้คำตอบว่าติดหนี้การพนันติดหนี้นอกระบบ และอีกอย่างก็มักจะอ้างว่าตนตกงานไม่มีเงินใช้จ่ายจึงก่อเหตุนี้ขึ้น อีกทั้งโทษทางคดีก็ไม่ได้หนักหนาอะไรติดคุกไม่กี่ปีพ้นโทษก็ออกมาใช้ชีวิตปกติได้ แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะครับเราถึงจะหลุดพ้นจากกลุ่มคนพวกนี้ได้
คือสิ่งหนึ่งนะครับผมว่าอยู่ที่ว่าทำเลของร้านทองที่เปิด ถ้าคุณคิดว่าทำเลของคุณนี้อยู่ในที่เสี่ยง อย่าเรียงของเยอะเกินไป และถ้าคุณมีร้านทองที่ว่าอยู่ในรอบ อำเภอหรืออำเภอเล็กๆคือมาก็ตาม น่าจะมีแบบที่ว่าสวิตช์เปิดปิด พอเห็นว่าลูกค้าที่ประจำหรือลูกค้าที่ดูท่าทางดีหน่อยก็เปิดประตูให้เขาเข้ามานะฮะ ถ้าเห็นว่าลูกค้าคนนี้ท่าทางไม่ดีก็อย่าไปเปิด มันก็จะเป็นสิ่งที่อาจจะมีการปลอดภัยมากกว่า แต่ก็เตือนอีกอย่างของผู้บริโภคทั่วๆไปว่า ถ้าคุณไม่มั่นใจจะใส่สร้อยคอเนี่ยใส่ให้มิดชิด จะเห็นส่วนมากเนี่ยบางคนเนี่ยว่า ใส่ใส่สร้อยคอเนี่ย เสื้อคอเนี่ยไม่มิดชิดจะโดนแบบที่ว่าฉกชิงวิ่งราว ยิ่งคุณนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์หรือนั่งรถเอ่อตุ๊กๆก็โดนอยู่ตลอดเวลานะฮะ ก็ยังให้คิดว่าถ้ารู้ตัวเองออกจากข้างนอก สวมใส่อะไรก็ตามปกปิดให้มิดชิด แล้วก็สร้อยข้อมือถ้าไม่จำเป็นอย่าใส่ดีที่สุด
จริงๆแล้วในยามวิกฤตแบบนี้ทุกคนต่างก็มีปัญหา ทุกคนต่างต้องดิ้นรนไม่ต่างอะไรกันเลยครับ อย่ามาใช้ข้ออ้างเรื่องความลำบากด้วยการออกไปก่อการเลวกับผู้อื่น เพราะนอกจากมันจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรแล้ว มันจะเพิ่มปัญหาให้กับตัวคุณต้องไปติดคุกติดตารางกันอีกด้วยซ้ำกลับตัวกลับใจเสียเถอะครับก่อนที่อะไรๆมันจะสายเกินไปกว่านี้
ผมก็เข้าใจทุกคนนะว่าดิ้นรนที่ว่ามีหนี้มีสิน แต่ถ้าตัวเองสามารถลบหนี้ตัวเองได้โดยที่ไม่เกิดความ โลภหรือไม่เกิดความ หลงระเริงกับอบายมุขทั้งหลาย มันก็จะไม่มีสาเหตุที่เกิดขึ้นขึ้นมา แต่ถ้าตัวเองถลำไปแล้วก็พยายาม ให้มันเบาลงไปบ้างหาอาชีพอื่น งานอื่นที่ทำเพราะปัจจุบันนี้ งานทั่วๆไปใช่มันหายาก แต่ว่าถ้าเรารู้จักประหยัดกระเม็ดกระแหม่ปั๊บมันก็จะไม่มีปัญหาที่เกิดขึ้นมากับของเราเองนะฮะ
ทันทีที่เขาเปิดเบาะเป็นการเติมออกซิเจนส่วนนึงแหละ
สามเหลี่ยมไฟ
ไหม้เร็วขึ้น ยิ่งเป็นนะฮะดีเซลเป็นไงฮะนี่ครับแยกชั้นเลย
จุดติดอันตราย
เทใส่กระทะเลย
ถ้าอย่างในคลิปเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก
เผาไหม้ทั้งคัน อุบัติเหตุเด็กจมน้ำ อุทาหรณ์พ่อแม่